แสดงว่าผมก็จีบคุณได้ใช่ปะ
เออวันนี้เขินนะ
แล้ว ชอบหมาไหมครับ
ชอบหมาไหม ชอบ
ใช่
ชอบค่ะชอบ ถ้าหมา
แต่หมามันชอบงับนะ
อะไรนะคะ
หมามันชอบงับอะ แบบ
ชอบงับ
อืมแบบกัดกันอะ
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ เป็นคนอยู่แบบ
แต่หมามันชอบงับคุณแต่ผมชอบคุณงับอะ
<laughs>
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの
ว่า อะไรครับเนี่ย
ไกลพูดคนดีกว่า
もっともう戻れなくたって忘れ
คุณ มาหาเดี๋ยว
ค่ะ
ないで。
เป็นไรอ่ะ
เปล่าค่ะเปล่ามันปลอดภัยไหมอะตรงเนี้ยมันโล่งอะ
ปลอดภัยสุดๆอ่ะ ก็ผมอายอ่ะ
อะไรนะ
แล้วก็ผมอายอ่ะ
อะไรอะไรเล่า
ก็ ถ้ามีใครมาได้ยินเสียงผมมันจะเป็นยังไง
ค่ะไม่มีนี่ไงเราก็ whisper ไงอยู่กันสองคนไม่มีใครได้ยินหรอก วันนี้จะไม่มีใครมา
ไม่มี แน่นอน
วันวันนี้จะไม่มีใครมาทำอะไรคุณใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจบแล้วมันไม่มีใครจำผมได้หรอกเอาจริงๆนะ
โอเค
ไม่ต้องกลัวครับ
<laughs> ไม่โอเคค่ะเปล่า whisper ก็ได้นะ
ก็ผมเขินนะ ผมเขินนะ
งั้นเดี๋ยวค่อยร้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวรอให้คุณหายเขินก่อนก็ได้
มันคงไม่หายแล้วครับ
ทำไมอะคะ
อันนึงนะ ก็บอกว่าจะร้องให้ฟังก็ต้องร้องให้ฟังแล้วแหละ
วันนี้ก็เขินค่ะ <laughs> อะอะไรนะคะว่าอะไรนะคะ
ก็คงต้องร้องให้ฟังแล้วล่ะครับ ก็พูดไปแล้วนี่เนาะ อย่างว่าแล้ว
ใช
เดี๋ยวจะกลายเป็นคนแบบรักษาสัญญาไม่ได้อะไรเงี้ย
่ อ๋อนั่นสิเนาะ
ไม่ชอบเลย
เราว่าแต่จะร้องเพลงอะไรคะเนี่ย โอ้
ที่หลังมือ แอบกระซิบเบาๆเช้าฉันคิดว่าเธอคงทำได้ หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันคงเป็นไปที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆนั่นไง
โอ้น่ารักชะมัดเลย
ปะการัง สีสัน สดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆมาทำให้ รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอ คนดี จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากับคำว่าต้องการ
<laughs>
ปัปปดาดา ปัปปดาดิจัด
อัน
<laughs> เอ้า
ครับ
ไปไหน
อยู่อะค่ะ
ลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูวิดำดิ่งลึกๆลงไป ลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูวิดำดิ่งลึกๆลงไป นาฬิกาของเธอ ลืมกันน้ำหรือเปล่า
โถผู้ชายอะไรโคตรอบอุ่นเลยค่ะ
ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไป อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้น และมือของฉันเวลาชวนกัน ไปแหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดี จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากับคำว่าต้องการ ปัปปะดาดา ปัปปะดาดิจัดจัดลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูวิดำดิ่งลึกๆลงไป ลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูวิดำดิ่ง ลึกๆลงไป
แต่ว่าเพลงเพลงพอนะคะ
งั้นก็ ฮะ เขินยา
เอาโอเคได้ คนฟังก็เขินค่ะ
เหรอ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっとも
แสดงว่า ผม
う戻れなくたって忘れ
ไม่คุณดีกว่า
เอาไอ้ซาวนี้ใช้บ่อยเกินไปหรือเปล่า
ないで。
ว่าว่าไงนะคะ
คุณ แสดงว่าผมก็จีบคุณได้ใช่ปะ
เออวันนี้เขินนะ
เขินอะไรอุ
อืมอ้าวแล้วคุณไม่ได้มีใครเหรอคุณก็อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วนี่
ไม่มีครับ
ใช่ไหม
ผมอยู่เอาเอาตรงๆนะ ในโทรศัพท์ไม่มีใครเลย
ถ้ามือถือมารีก็มีน่าจะมีแค่เบอร์คุณนะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าแบบไม่รู้จักใครเลย
ผมต้องไปไล่ลบเบอร์คนอื่นละ
ทำไมอะคะ
ก็จะได้มีแค่คนคนเดียวเหมือนกันไง
โอ้ บ้าบอ
แต่ผมก็มีแค่เบอร์คนในแก๊งไงผมไม่ค่อยมีเบอร์ใครหรอก
ท้อ
ผมว่าอยู่คนเดียวจริง
อืมแล้วแบบไม่มีแบบ คนที่ถูกใจบ้างเหรอคะเพราะว่าคุณก็อยู่นี่มาก่อนมารีอีกนะ
ๆก็ คุณไงครับ
<laughs> จริงเหรอ
เอ้า อยากให้โกหกเพื่อเป็นอะไร
ไม่มารีไม่รู้ไงแบบ
เอาง่ายๆนะถ้าคุณแบบอยู่กับผมอะคุณไม่ไปไปมีเรื่องกับใครแน่นอนอะเพราะว่าผมแบบไม่มีใครจริงๆอะ
อืม
ผมยังไม่เคยร้องเพลงให้ใครให้ใครฟังเลยนะเอาจริง
จริงเหรอ <laughs> อันจริงก็ไม่เคยมีใครมาร้องเพลงแบบนี้ให้ฟังเหมือนกัน มีแต่แบบ เปิดหมวกอะไรเงี้ยค่ะก็ไปฟังบ้างใช่
ๆอ๋อ แล้วผมจะร้องแบบ
แต่ที่นี่แบบเป็นน่าจะมีนักร้องเยอะนะคะ
จริง
อืมอยากไปฟังบ้างอ่ะคุณ
แล้วผมพอแบบจะร้องเพลงจีบคุณได้ปะ อย่างแบบบีบหลังมืออย่างเงี้ย
<laughs> ก็ ไม่คุณก็ร้องเพลงพออยู่แล้วไง
ไม่เพราะว่า
ก็ร้องธรรมดาก็ได้ก็ ก็ดีค่ะ
ดีค่ะแล้วแต่งไหม
อะไรนะคะ <laughs> อันนี้แบบแซวเล่นเหรอ
เอ้า อาจจะไม่แซวก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้ว
อ๋อ
เหงา หัวใจจนอาจจะ หนาว ข้างกายรู้สึกว่า ร้าว จนมันคิดล่องลอยออกไป แสนไกล
โอ้โห
พอเวลาเย็นๆกลางคืนที่ไรใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมาย ถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ ก็โปรดตั้งใจ ฟังแค่อยากให้เพลงของฉัน
อยากให้เสียงของฉั
นั้นทำให้เธอ
นนั้นทำให้เธอสบายใจ
ใจ ลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่
ทำให้ใจที่มีค่า
ก็จะรู้ว่า ฉั <laughs> พร้อมยืนอยู่ข้างเธอ เงา ที่ใจจนอาจจะท้อ เหลือเกินจนเปลี่ยวอยากขอ อยากจะขอให้ใครจูงมือ ข้างกาย มันคงนี้ทำคิด คนที่ผมจะคอยอยู่เคียงข้างกันถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจ ฟังแค่อยากให้เพลงของฉัน นั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน ปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า แล้วก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนข้างเธอโอ้ ช่วงเวลา ที่มีเธอเข้ามา เปรียบดังแสงสว่าง
โห
จากความมืดในนิทรา ที่เคยหามาเนิ่นนาน และตอนนี้ ฉัน มี
แอบกลัวโจรเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันมี มีเธอที่ดี อยู่กับฉันในทุกวัน วันที่เรามีความสุข แต่บางวันที่เราเศร้า วันเหล่านี้ โอ้ เธอ เธอทำให้ฉันได้รู้ว่ามัน มันสูงไปอะ อบอุ่นเพียงไหน โอ้ เธออย่าไปไหน
โอ้โห ให้ตายเถอะ
อี โอ้ จะ มันสูงไปอ่ะไม่ไหวอ่ะ
ไอ้คุณก็ร้องได้นะ
ร้องไม่ได้อ่ะ
มาออกจะเพราะนะ
อ๋อ
ใช่มันก็แอบมองแบบกลัวเป็นโจรข้างหลังอะไรเงี้ย
ฮะ โดนปล้นใจหรือเปล่า
อืมโจรจริงๆด้วยแหละ
แล้วปล้นได้ไหม
อะไรนะคะ
แล้วผมปล้นได้ไหม
ปล้นอะไรเหรอ
ใจคุณไง
โอ้ <laughs> ไม่ต้องปล้นก็ได้ค่ะ
ให้เลยเหรอ
<laughs> บ้า คุณเล่น
เอ้า
ไม่ได้หรอกต้องแบบ
ทำไม
รักษาใจตัวเองไว้ก่อน
เอ้าก็เอามาให้ผมดูแลก็ได้นะเอาจริงๆแล้ว
เออเดี๋ยวคุณไม่ดูแลทำไงอ่ะ
เอ้า ผมดูแลอยู่แล้ว
อ่ะโอเค
แอม มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ ปล่อยใจของเธอได้เริ่มมันได้ ไหม เรื่องราววันนั้น ที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ
มันคงไม่แฟร์
มันคงไม่แฟร์
ใช่เรื่องของเขา
แต่เรื่องของเขา จะทำให้เรา
จะทำให้เรา
ไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน ได้ ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างอยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้ พบ รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บ สักครั้งและรู้เอาไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอ เกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสีย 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 เสีย
เสีย
เสียอะไร
เสียใจ
ใช่ อืม
<laughs> ตัวเต็มแล้วค่ะ
ครับ แล้วหลักแรกผมเคยฟังไหมครับ
ไม่เคยค่ะแต่ว่าอยากฟังมากเลยตอนนี้
จริงเหรอ
ล้อเล่นเคยฟังเคยฟัง
<laughs>
แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นคุณยังไม่เคยฟังนะคะ
ก็ โอ้โห เกินไปหรือเปล่า
<laughs>
ไม่แค่ผมจะบอกว่ามันตรงกับผมตอนนี้เลย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
จะจะไม่ให้พักหายใจหน่อยเหรอคะ
บาง บางแล้ว
มันแบบ มันหุบยิ้มไม่ได้เลยอะค่ะ
<laughs>